สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้ Luan จะพาทุกคนมาดู ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะจ๊ะทุกคน จ้ะ นี่จ้ะทุกคน ลูกดำๆนะจ๊ะ แต่ตอนเขายังไม่สุก เดี๋ยวนะจ๊ะ ตอนเขาไม่สุกเขาจะเป็นสีนี้จ้ะ สีแดงๆนะจ๊ะทุกคน เขาก็ลูกดกนะจ๊ะ นี่จะเป็นพุ่มเลยจ้ะทุกคน พุ่ม เดี๋ยว Luan พาทุกคนมาทางนี้ก่อนนะจ๊ะ มาฝั่งนี้นะจ๊ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ ถ้ากินได้ก็ดีนะจ๊ะ แต่คิดว่าคงกินไม่ได้จ้ะ ทุกคนดูใกล้ๆเนาะ จ้ะ แล้วก็ทางฝั่งนี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยว Luan พามาทางนี้จ้ะ ทางนี้ก็ใช่นะจ๊ะทุกคน แต่เขาต้นชนิดอื่นแทรกเกิดขึ้นมาด้วยนะจ๊ะ ทางนี้เนาะ จ้ะ ก็สวยงามนะจ๊ะทุกคน ทางนี้ก็ใช่จ้ะ ลูกดกมากเลยจ้ะ ทุกคน อันนี้อยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัยนะจ๊ะทุกคน เป็นเขตของมหาวิทยาลัยนะจ๊ะ Luan ก็เดินผ่านบ่อยเนาะ ก็เห็น ก็อดถ่ายคลิปไม่ได้นะจ๊ะทุกคน ดูความสวยของเขา จ้ะทุกคน เป็นพุ่มๆนะจ๊ะทุกคน เขาก็จะออกมาอย่างนี้ทุกปีเลยจ้ะทุกคน แต่ตอนดอกนี่ Luan ก็ไม่ได้มาถ่ายรูปนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเนาะ ตอนเขาออกดอกปีหน้านะจ๊ะ ก็ค่อยถ่ายใหม่นะจ๊ะ ก็ถ่ายวิดีโอใหม่จ้ะ ทุกคน คลิปนี้ Luan ขอจบแค่นี้นะจ๊ะทุกคน ขอบคุณมากๆนะจ๊ะที่มารับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า